สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนล จากภาพเลยนะครับ ที่พี่น้องเกษตรกรเห็นอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็คือ พื้นที่นะครับ ที่ผมถ่ายเก็บไว้ เป็นแปลงข้าวของผมเองนะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมา ก็คือ หนูกัดนะครับ หนูกัดต้นข้าว หลายท่านเจอปัญหานี้แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเกษตรกรที่เขาทำนามายาวนานเนี่ยเขาจะรู้วิธีการ ป้องกันและแก้ไข แต่ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ เมื่อไหร่นั้นนะครับ ปัญหาเนี้ยเหมือนจะง่ายนะ แต่ปวดหัวนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงวิธี การกำจัดหนู จะไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่วิธีที่ได้ผลน้อยที่สุด ได้ผลปานกลาง และก็ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกลี้ยงนา ว่ามีวิธีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าข้อมูลที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้นะครับ อาจจะมีความอันตราย แต่นะครับเราจำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้วิธีที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้นะครับ เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมเนี่ย ภาพเนี่ยครับ ถ้าหนูลงเมื่อไหร่นะ เขาจะกัดข้าวเราเนี่ย กัดทิ้งกัดทิ้งกัดทิ้งเนี่ย จนได้รับความเสียหายนะครับ โดยเฉพาะบริเวณที่ไม่มีน้ำ หรือว่ามีน้ำเฉาะแฉะนะครับ ที่น้ำไม่มากพอ หนูพวกเนี้ยเขาก็จะเข้าไปกัดข้าวเราเนี่ย หายไปเลยเป็นเวิ้งๆเลยนะครับ นี่คือปัญหาของชาวนาที่ต้องเจอนะ ในยามที่ดินแห้งนะครับ และหนูนาเนี่ยคืออะไรที่มันคู่ กับชีวิตชาวนาเราเนี่ย เป็นศัตรูข้าว ตัวฉกาจเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนะ ผมจะไม่มีตัวหนังสือให้ชมนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะ แล้วก็ดูภาพประกอบนะครับว่าความร้ายแรงนะครับ เผื่อมันจะเกิดกระแสดราม่าเนาะ เพราะว่าผมต้องการที่จะทำคลิปเพื่อที่จะให้ความรู้จริงๆ เนี่ยผมอาจจะพูด ขอปูเรื่องช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าใครนะที่รับไม่ได้เกี่ยวกับการกำจัดหนูนาเนี่ย ก็ให้เลื่อนผ่านนะครับ แต่ถ้าใครมีความสนใจเนี่ย ผมพยายามจะดึงเวลาให้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่พร้อมชมก็ อย่าชมนะครับ ผมอย่าชมเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้เกิดกระแสดราม่านะครับ เดี๋ยว ชาวนาหรือว่าตัวผมเนี่ยมันก็จะดูแบบเป็นคนผู้ร้ายทันทีเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามา เข้าเรื่องเลย วิธีนะครับที่หนึ่งที่ได้ผล น้อยที่สุดนะครับ แต่ปลอดภัยมากที่สุดก็คือ การกำจัดหนูนะครับ แบบ การดัก การใช้กับดักนี่แหละครับ กับดักมีอะไรบ้างมีกรง มีกับดีดกับรัดกับฟ้าผ่ากับอะไรก็ที่ว่าชาวนาเราใช้กันอยู่นะครับ กับบางตัวก็อาจจะใช้อาหารล่อ แต่บางแต่บางอย่างก็อาจจะไม่ใช้อาหารล่อนะครับประมาณนี้เลยนะ ก็มีความปลอดภัยนะครับมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ และสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับ ตัวของกับดักหนู แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะใช้ได้ผลนั้นนะครับมันจะใช้ได้กับครั้งแรกเท่านั้น พอหนูอะที่มันเห็นเพื่อนเขาติด เขาก็จะไม่มาติดแหละเขาก็จะมีความระแวงนะครับระแวงเราก็จะใช้ได้แค่ครั้งเดียว และก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้หมดครบทุกตัวนะครับก็คือมีสิบตัวเนี่ยอาจจะดักได้แค่สองตัวเท่านั้นเอง และวิธีที่สองนะครับ วิธีที่ ใช้ได้ผลดีกว่ากับดักก็คือ ยาเบื่อหนู สำหรับยาเบื่อหนูเนี่ยก็มีหลายยี่ห้อมากมายเลยนะครับที่ผมใช้อยู่ก็เป็นยี่ห้อเชือกผูกคอเนาะที่เป็นลักษณะเป็นผงสีดำๆ ตัวนี้ก็จะมีความอันตรายที่มากกว่ากับดักนะครับและเราก็ไม่สามารถที่จะเอาหนูมารับประทานได้เหมือนกับ กับดักนะ แต่ก็เป็นวิธีเดียวนะครับที่ใช้ได้ครั้งเดียวเช่นกัน ถ้าหนูนะครับ ที่เราวางกับดักไปแล้วอะที่เราวางให้อาหารนะครับเราเอายาคลุกเคล้ากับ อาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารไก่อาหารหมูนะครับข้าวแช่ข้าวเปลือกเอาไปโรยไว้ตรงรูเอาไปโรยไว้ตรงทาง ใช้ได้ครั้งเดียวครับพอเราใช้รอบสองเนี่ยหนูไม่กินแล้วนะครับหนูไม่กินแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีที่ใช้ได้ดีนะสำหรับยาเบื่อหนูเป็นการใช้ที่แพร่หลายมากนะครับ และ วิธีสุดท้ายนะครับ วิธีที่ ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้วิธีนี้นะเอี่ยมนะครับผมหนูไม่มีกวนเลย อ่าแต่ มีความอันตรายนะครับ ถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยอาจถึงแก่ชีวิตนะครับ และรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยไม่ว่าจะเป็นหมาแมวอ่าหมาแมว คนนะครับรวมถึงสัตว์อื่นๆที่เราไม่ได้ต้องการกำจัด ก็คือการใช้ ลวด ไฟฟ้านะครับ วิธีการใช้ก็คือนำลวดนะครับ ขึง รอบแปลงนาเรา เอาให้ต่ำที่สุดฝังผมไว้นะ เอาให้ต่ำที่สุดนะครับแต่ไม่ให้โดนดิน ถึงจะเอี่ยมนะ แล้วหนูไม่กระโดดข้ามครับหนูไม่เห็นนะครับใต้ท้องหนูว่าเวลาเขาขึ้นมาจากนาหรือเขาลงนาอย่างเงี้ย ท้องเขาเนี่ย จะไปเฝือ กับลวด ขอแค่ขนเส้นเดียวแค่นั้นแหละครับที่โดนลวดอ่ะ ไม่เหลือครับผม ติดทีนึงนะถ้านานแปลงไหนเยอะๆเนี่ยผมเคยได้เป็นกระสอบนะครับ ความแต่เยอะอะแต่ถ้าเรากับดักอะเราก็จะได้แค่ สมมุติว่ากระสอบหนึ่งนะเราอาจจะได้แค่ สี่ห้า ตัวนะครับประมาณนี้แต่ถ้าเราใช้ลวดไฟฟ้าเมื่อไหร่ เอี่ยมทั้งแปลงนะครับติดสักสามวัน สามคืนเอาเอาติดสักสามคืนนะครับช่วงกลางคืนเนี่ย เอี่ยมเชื่อผมเถอะถ้าตรงไหนมีรอยกัดนะครับแล้วได้ตัวเนี่ยเบาเลยสำหรับการใช้ลวดไฟฟ้าแต่อย่างว่าแหละครับมันอันตรายแต่ถ้ามันเยอะจริงๆหรือว่า อ่าแต่ผมจะบอกก่อนนะครับว่าการใช้ลวดไฟฟ้าทุกครั้งนะถ้าพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ต้องศึกษาให้ดีนะครับเขาจะมีไฟสีแดงๆเขาเรียกว่า ไฟช็อตหนูเราสามารถ ไปขอซื้อได้นะครับหาซื้อได้ทั่วไปเลยที่ร้านขายหลอดไฟเราไปบอกกับเขาว่า ไฟ ช็อตหนูมันจะเป็นดวงแดงๆนะครับเป็นไฟเตือนภัย น่าพอฟังพอฟังอย่างนี้แล้วครับเห็นไหมมันอันตรายนะครับผมมันอันตราย แต่ มันก็ได้ผลจริงนะเพราะว่า ต้องเข้าใจนะครับสิ่งที่ผมพูดออกมาเนี่ยคือผมอะใช้แล้วแล้วใช้จริงนะ ผมก็ พูดอะพูดก็พูดเถอะถ้าใครฟังถ้าใครไม่ได้ทำนานแล้วมาฟังคลิปนี้นะครับ มันอาจจะดูแบบว่า อันตรายมากเลยเพราะว่าข่าวก็ออกกันเยอะนะเสียชีวิตนะครับลื่นล้ม อ่าบางครั้งอ่ะเวลามาดูหนูอ่ะเขาไม่ค่อยชอบ เอาไฟออกนะครับหรือว่าบางคนก็ใช้ใบอ่าได ไดปั่นนะครับก็ไม่อยากจะดับดับไดก่อน ก็คืออาศัยเอาไม้แห้งๆเนี่ยเขี่ยหนูออกจากลวด มันอันตรายนะครับเผื่อจะลื่นอะไรอย่างเงี้ยทางให้ดีนะครับ ทุกอย่างต้องเคลียร์ก่อนนะก่อนที่เราจะดู ฝากไว้ด้วยนะครับผมวิธีการกำจัดหนูทั้งสามวิธีเนี้ย ได้ผล แน่นอนนะครับโดยเฉพาะวิธีที่สามเนี่ย อันตรายแต่ผมรับประกันนะครับว่าทำแล้วเนี่ย เกลี้ยงนาแน่นอนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์นะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับ ถ้าท่านทำ หนึ่งถึงสอง วิธีวิธีแรกกับวิธีที่สองก็คือการใช้กับดัก แล้วการวางยาเบื่อพอใช้แล้วมันไม่ได้ผลเนี่ย ก็ต้องใช้วิธีที่สามนะครับถ้าหนูมันลงเยอะแต่ก่อนจะทำก็ต้อง ศึกษานะครับศึกษาหาความรู้คนที่เขาเคย ช็อตหนูคนที่เขาเคยทำมาก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ